สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเน็ตก็จะมาสาธิตการใช้งานสำหรับตัวลู่วิ่งไฟฟ้า World Master รุ่น จี ที เอส เก้า ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบหน้าจอมาเพื่อรองรับการใช้งานของคนรุ่นใหม่ โดยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับการฟังเพลง เอ็ม พี สาม เพื่อความบันเทิงของผู้ใช้ระหว่างการวิ่งได้ค่ะ คุณสมบัติพิเศษของรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สายพานหน้ากว้างถึง ห้าสิบสอง เซนติเมตร มอเตอร์ สี่จุดห้า แรงม้า สามารถปรับ speed ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับความชันได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีโปรแกรมการวิ่งให้มากถึง สิบสอง โปรแกรม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าหน้าจอโปรแกรมใช้งานได้อย่างไรบ้าง ค่ะ สำหรับหน้าจอโปรแกรมของรุ่นนี้นะคะ เราสามารถปรับความชันได้ทีละหนึ่งขั้นโดยการกดปุ่มตรงนี้ค่ะ แต่หน้าจอของเรานะคะ เป็นหน้าจออัตโนมัติ เราสามารถปรับความชันไปที่ระดับ สี่ ระดับ แปด แล้วก็ระดับ สิบสอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถปรับระดับความชันได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือระดับความชันที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ สำหรับ speed นะคะ เราสามารถ speed ได้ทีละหนึ่งขั้นโดยการกดปุ่มตรงนี้ค่ะ แต่หน้าจอของเรานะคะ เป็นหน้าจออัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถปรับ speed ไปที่ระดับ สี่ ระดับ แปด ระดับ สิบสอง นะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถ speed ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือระดับ speed ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะ ส่วนโปรแกรมทั่วไปนะคะ เราสามารถเสียบ ยู เอส บี เพื่อฟังเพลง เอ็ม พี สาม ได้ที่ตรงนี้ค่ะ และเรายังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธในโทรศัพท์มือถือเพื่อเปิดเพลงได้อีกด้วยค่ะ โดยวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องนะคะ ให้เราไปที่โทรศัพท์เรานะคะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่า แล้วก็บลูทูธ แล้วก็เปิดบลูทูธนะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็บลูทูธนะคะ จะขึ้นมานะคะ ชื่อว่า อาร์ ซี underscore media นะคะ ให้เรากดเชื่อมต่อเลยค่ะ แต่อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะคะ แล้วเราก็จะสามารถฟังเพลงได้เลยค่ะ ส่วนโปรแกรมการวิ่งนะคะ เป็นโปรแกรมที่ทางบริษัทนะคะ ได้ตั้งค่ามาให้เรียบร้อยแล้ว โดยการที่เราจะเลือกโปรแกรมการวิ่งนะคะ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ มีให้เราเลือกทั้งหมด สิบสอง โปรแกรมค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือ safety ของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานลู่วิ่งนะคะ ให้เรานำ safety ไปวางไว้บนแถบสีเหลืองค่ะ แล้วเครื่องนะคะก็จะสามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ safety นะคะจะช่วยเราในเวลาที่เราเหนื่อยหรือว่าวิ่งไม่ไหวนะคะ ให้เราดึง safety ออกมาแบบนี้นะคะ เครื่องก็จะค่อยๆหยุดทำงานค่ะ เดี๋ยวเราไปสาธิตวิธีการวิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มวิ่งนะคะ ให้เรานำเจ้าตัว safety นะคะ มาเสียบเข้ากับชายเสื้อแบบนี้เพื่อความปลอดภัยในการวิ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิ่งกันเลยค่ะ เราจะปรับระดับความชันไปที่ระดับสี่นะคะ แล้วก็ระดับ speed ไปที่ระดับแปดค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตวิธี